เก้าเหลี่ยม เหรียญละ ห้าร้อย สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ นี่คือเหรียญห้าบาท ครุฑ เก้าเหลี่ยม เอฟ ซี ฮะเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า แบบนี้เหรียญละห้าร้อยบาท มีอยู่จริง ซื้อจริง จ่ายจริง ขายจริงนี่คือเหรียญจริง ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาประดับวงการเหรียญบ้านเราทุกคนทุกท่านฮะมีไหมเอ่ยนักสะสมหน้าใหม่เนาะใครเข้ามาแล้วก็อ่ะปะปาก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยสำหรับนักสะสม หน้าใหม่ๆเรียกกันว่าหน้าใหม่ๆเนาะอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปะปาเลย เอฟ ซี ฮะ นี่คือเหรียญจริง นี่คือเหรียญจริง มีอยู่จริงซื้อจริง จ่ายจริง ดูคลิปให้จบ เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ ใครที่มี สังเกตดูที่ใบหน้าพญาครุฑ เอฟ ซี เหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม ที่มีใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบแบบนี้ เอฟ ซี ฮะหากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ ก่อนหน้านี้ปะปาประกาศรับซื้อไปในราคาเหรียญละสี่ร้อย เอฟ ซี ฮะยังไม่มีนักสะสมท่านใดส่งตรวจสอบประเมินราคานั่นหมายความว่าปะปาว่าหายากอยู่พอสมควรสำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แล้วปาลองส่องกล้องให้ดูด้วยเนาะจะได้รู้ว่าใบหน้าพญาครุฑระดับนี้ เอฟ ซี ฮะปะปารับซื้อคลิปนี้ล่าสุดเลย เหรียญละห้าร้อยจากเดิมปะปาประกาศรับซื้อไว้เหรียญละสี่ร้อยก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาที่ช่องของปะปานั้น <coughs> ตามหาแล้วก็ประกาศรับซื้อ เอฟ ซี ดูที่ใบหน้าพญาครุฑนะฮะ ถือว่าเป็นใบหน้าพญาครุฑที่ค่อนข้างครบสมบูรณ์ระดับนี้เท่าที่ปะปาเคยเจอมาไม่มั่นใจว่า เอฟ ซี จะพอมองเห็นไหมปะปาดึงภาพก่อน เอฟ ซี ดูนะฮะดู ดูตั้งแต่โน่นเลยเอาเอากันตั้งแต่ด้านยอดมงกุฎใช้ไว้ยอดเลย เอฟ ซี ฮะนะที่สวมใส่ใช่ไหมเออไล่ลงมาเรื่อยเลย เอฟ ซี ฮะจนมาถึงคิ้วครุฑตาครุฑเนี่ยคือที่ปะปาบอกว่าใบหน้าครุฑใบหน้าครุฑสมบูรณ์ เอฟ ซี ดูที่ดวงตา นะเราจะเห็นว่ามี เม็ดดวงตาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะแล้วก็ปาก ปากของพญาครุฑเนี่ยอ้าแบบสมบูรณ์เลยระดับนี้นะปอปาไม่มั่นใจว่าจะมี ที่สมบูรณ์กว่านี้อีกไหม <coughs> นะแต่ว่าปอปาก็ เฉพาะเหรียญนี้ปอปาก็ถือว่ายากแล้วฉะนั้นปอปาก็เลยเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอมาประกาศรับซื้อ โอเคดูที่ใบหน้าพญาครุฑพอเลย เอฟ ซี ฮะ ถ้าใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ เอฟ ซี ฮะ ปอปารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะใครที่มีเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม เอฟ ซี ฮะใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์ก็ นี่คือเหรียญแรกและเหรียญเดียวที่ปอปาได้มา เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ ปอปาได้มา ได้มาเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นเองสำหรับเหรียญที่ มีใบหน้าพญาครุฑค่อนข้างสมบูรณ์อย่าลืมนะ เอฟ ซี ใครที่มีแบบนี้นะนะใครที่มีแบบนี้ดูที่ใบหน้าพญาครุฑ เนี่ย เอฟ ซี ดูนะฮะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างใบหน้าพญาครุฑธรรมดาที่ส่วนใหญ่และ เอฟ ซี ฮะนะจะหาใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบนี้ค่อนข้างยากเลยเหรียญนี้ถือว่าสมบูรณ์สุดๆแล้วที่ปะปาเคยเจอมานะไม่ผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์ด้วย เอฟ ซี ฮะ เราเราเห็นกันส่วนมากส่วนใหญ่ใครใครที่ถือเหรียญห้าบาทพญาครุฑมีไหมเก้าเหลี่ยมแบบเนี้ยนะ เอาว่าถ้าหากเป็นเหรียญของเหรียญของท่านไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยนะ ลองสังเกตดูซิ เอฟ ซี ฮะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมีแต่ใบหน้าพญาครุฑแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ ไม่ผ่านการใช้งานทั้งสองเหรียญเลย เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานฝาไม่ตรงกล้องไม่ผ่านการใช้งานทั้งสองเหรียญเรามาดูใบหน้าพญาครุฑที่ปาปาเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเป็นเหรียญปกติธรรมดาที่ปาปารับซื้อก็เหรียญนี้ก็ซื้อมาราวๆเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ ซี ฮะเพราะสภาพเขาสวยเห็นไหมฮะนะสภาพเขาสวยเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ผ่านการใช้งานระดับเลย เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้นะเพียงแต่เขามีใบหน้าที่ยังไม่สมบูรณ์ เอฟ ซี ฮะส่วนใหญ่ใช่ไหมเอาลองใครมีใครมีเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมลองลองตรวจตาดูสินะอ่ะ ส่วนใหญ่เราจะเจอใบหน้าพญาครุฑแบบนี้ นะ ใบหน้าพญาครุฑแบบนี้พบเจอกันได้เป็นเรื่องปกติธรรมดาเลย เอฟ ซี เนี่ยไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ปาปารับซื้อเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะก็อาจจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบถ้าสภาพสวยไปเรื่อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยราคาสูงสุดสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานใบหน้าพญาครุฑ แบบนี้นะใน เอฟ ซี ใบหน้าพญาครุฑไม่ครบแบบนี้ปาปารับซื้อนะไม่ผ่านการใช้งานสูงสุดถึงเหรียญละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทดูตามสภาพฮะนะสภาพถอยมาก็หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสิบบาทร้อยหนึ่งหลังจากนั้นก็ เอฟ ซี ก็จะเป็น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ไล่ลงมาเรื่อยจนถึงไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะโอเคไหมผ่านการใช้งานแล้ว เอฟ ซี ฮะเหรียญละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทหลังจากนั้นเราจะดูเหรียญของท่านตามสภาพให้โอเคเนาะอ่าเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะรับมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนี่แหละนะไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยแต่ใบหน้าพญาครุฑเขาไม่ครบถ้าใครมีเหรียญใบหน้าพญาครุฑครบแบบนี้ เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานนะปะปารับซื้อ เดี๋ยวปะปาส่องกล้องให้แม่นๆก่อน เอฟ ซี อ่ะเนี่ยปะปารับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทจากเดิมที่ทำไว้เหรียญละสี่ร้อย เนี่ย เอฟ ซี พอพอปะปาคิดว่าหายากส่วนตัวปะปาใช่ไหม ยังไม่มีนักสะสมท่านใดส่งมาเลยเอา เอฟ ซี ใครที่มีฮะปอปาขยับราคาขึ้นเป็นจากสี่ร้อยให้เป็นเหรียญละห้าร้อยบาทใบหน้าพญาครุฑครบสมบูรณ์แบบนี้ไม่ผ่านการใช้งานหากผ่านการใช้งานแล้วราคา drop ลงแน่นอนนะแล้วก็ผ่านการใช้งานก็ต้องสภาพผิวนั่นแหละนะโอเคนะฮะอ่ะใครมีแบบนี้เหรียญละห้าร้อยบาทโอเคเนาะใครที่ <coughs> หากมีเหรียญ ห้าบาทครุฑเก้าเหรียญที่ปาประกาศรับซื้อไปแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะก็ทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานปารับซื้อทั้งหมดนะผ่านการใช้งานเหรียญละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทหลังจากนั้นก็ราคาขยับมาตามสภาพผิวของเหรียญหากไม่ผ่านการใช้งานไร้ร่องรอยลาดำไร้ร่องรอยขูดขีดขนแมวทั้งสิ้น เอฟ ซี ฮะสดใสแบบนี้เห็นฮะสดใสเลยนี่ไม่ใช่เหรียญล้างนะฮะนี่สดใสเลย เอฟ ซี ฮะก็นะ ไม่ผ่านการใช้งานใบหน้าพญาครุฑไม่สมบูรณ์เหรียญหนึ่งก็สูงสุดก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบตามสภาพผิวเหรียญนะถ้ามีจุดลาดำแล้วราคาลงก็ต้องร่วงแน่นอน เอฟ ซี นะหรือใครที่มีไม่ผ่านการใช้งานใช่ไหมฮะใบหน้าพญาครุฑ <coughs> เต็มแบบเนี้ยปะปารับซื้อสูงสุดให้ราคาสูงคลิปนี้ล่าสุดเลย เอฟ ซี ฮะเหรียญละ ห้าร้อยบาท กันเลยทีเดียวจากเดิมเหรียญละสี่ร้อยบาท เอฟ ซี ฮะปะปาขยับราคารับซื้อให้ <coughs> ให้ราคาเพิ่มขณะที่ราคาเหรียญร่วง เอฟ ซี ฮะนะก็เป็นอะไรที่ตามหายากเป็นส่วนหนึ่งที่ปะปาสร้างขึ้นมาเองนะปอปาก็มีโอกาสที่จะสร้างขึ้นแบบนี้หากเหรียญเข้ามาเยอะเราก็มีโอกาสที่จะ drop ราคาลงเพราะเราก็ทำ ช่องปอปาได้ทำเป็นเป็นแบบ คือตรงเนี้ยปอปาทำเป็นครั้งแรกด้วยนะตอนนี้ก็น่าจะมีเป็นเจ้าแรกด้วยโอเคเนาะใบหน้าพญาครุฑครบ เอฟ ซี ฮะก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันเนาะ ใครที่มีฮะนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าสภาพผ่านการใช้งานแล้วหรือ เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ราคาบอปาบอกไปเบื้องต้นนะนะดูให้ชัดเจน เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวนี้ใบหน้าพญาครุฑครบนะเหรียญละห้าร้อยบาทไม่ผ่านการใช้งานจริงๆอ่ะไม่ผ่านการใช้งานใบหน้าพญาครุฑ ไม่สมบูรณ์แบบนี้เหรียญละสูงสุดนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสี่ ร้อยหนึ่ง เก้าสิบก็ตามสภาพผิวเหรียญไปโอเคนะฮะคลิปนี้ใครที่มีแบบนี้ อ่ะช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ฮะหลายคนหลายท่านถามมาว่าติดต่อยังไงบางทีปาก็ไม่มีเวลาเข้าไปตอบใช่ไหมฝากตอบตรงนี้เลยนะก็ ดูใต้คลิปวิดีโอ เอฟ ซี นะใต้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยปาปาจะวางไลน์ไว้ใช่ไหมหัวมุมนะมุมด้านล่างอ่ะ มุมด้านล่างคลิปวิดีโอนะ ช่องทางการติดต่อคือเราต้องต้อง add ไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้ก่อนนะไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือไม่ก็ไลน์เบอร์โทรสังเกตดูนะฮะ มุมขวาล่างมือท่านผู้ชมอะนะช่องทางการติดต่อเห็นไหมฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือ ไลน์เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สาม เจ็ด แปด สอง สอง ตรงนั้นแหละ เอฟ ซี นะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้ก่อน <coughs> หรือใครที่เพิ่มไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่ง ลองให้ลูกหลาน เอฟ ซี ฮะเด็กรุ่นสมัยใหม่นะเนาะเขาอาจจะเก่งใช่ไหมฮะก็ลองดูสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกคนทุกท่านที่เล่นไลน์ไม่เป็นเพิ่มไลน์ไม่เป็นใช่ไหมฮะ ลองให้ลูกหลานเพิ่มให้หรือไม่ก็เดินไปข้างบ้านนะบอกว่าเพิ่มไลน์ช่องของปะปาให้หน่อยสองไลน์นี้ไม่มีหลอก เอฟ ซี ฮะช่องปะปาเป็นช่องหลักๆไม่ใช่ช่องหลอกๆนะก็ลองลองบอกเขาดูนะเพราะปะปามีรูปโปรไฟล์มีไลน์ติดต่อนะลองเพิ่มไลน์ดูก่อนนะถ้าหากติดต่อไม่ได้จริงๆคิดว่าปะปา จะเป็นช่องหลอกลวงอะนะลองเข้ามาดูเนี่ยก็ลบทิ้งไปเลยลองให้ลูกหลานข้างบ้านญาติพี่น้องข้างบ้าน เอฟ ซี ฮะเพิ่มไลน์สองไลน์นี้นะทั้ง ไอ ดี ไลน์ก็ไลน์เบอร์โทรเพิ่มเข้ามา เอฟ ซี ฮะ ได้พูดคุยกับแอดมินตัวเป็นๆสายตรงๆแน่นอนกับแอดมินช่องของปะปานะช่องอ่าผู้แอดมินผู้รับซื้อเหรียญเข้านะแล้วก็นั่งจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออยช่องของปะปาใน เอฟ ซี สองไลน์นี้เดี๋ยวแอดมินเข้าใจข้อมูลให้รายละเอียดไปเองนะโอเคเนาะก็ใครที่เข้าใจแล้วเล่นไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งหรือใครที่อยู่มีโอกาสเข้าไปที่ตัวอำเภอใช่ไหม ตัวจังหวัดเงี้ยไปที่ร้านโทรศัพท์เลยนะแล้วบอกเขาว่า เพิ่มไลน์ช่องทางการติดต่อไลน์นะนะ ไอ ดี ไลน์หรือไลน์เบอร์โทรนะเอาไปเขาดู เอฟ ซี ฮะนะเอาไปเขาดูแล้วบอกให้ร้านโทรศัพท์น้องๆในร้านโทรศัพท์นะถ้ามีโอกาสเข้าตัวเมืองบางคนอาจจะไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้ใช่ไหมฮะก็ไปที่ตัวเมืองตัวอำเภอตัวอะไรก็ได้ เอฟ ซี ฮะนะร้านมีร้านโทรศัพท์อยู่แล้วเข้าไปเลยนะ ขอให้น้องเขาเพิ่มไลน์ช่องของปะปาให้ไปเพิ่มเสร็จปุ๊บพูดคุยกับแอดมินได้เลยจะซื้อเหรียญในช่องของปะปาหรือว่าขายเหรียญก็แล้วแต่นะเจอกับแอดมินตัวเป็นๆติดต่อคุยกันปรึกษาสายตรงได้เลย เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ใครที่มีมีเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วปอปารับซื้อเหรียญละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทหากเกินผ่านการใช้งานเริ่มสวยขึ้นมาก็เป็น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไล่มาเรื่อยถึงไม่ผ่านการใช้งานก็เริ่มต้นที่เหรียญละร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด หรือใครที่มีเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมไม่ผ่านการใช้งานสภาพใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์ เอฟ ซี ฮะปะป่ารับซื้อคลิปนี้ล่าสุดเหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ